โอเค แป๊บหนึ่งนะ ตื่นเต้นมากนะครับ
โอ้ สไลด์สวยมาก
ใจเย็นครับ อ่า โอเค test แป๊บหนึ่งนะ ตื่นเต้นมาก ๆ ขออนุญาต ห้า วินาทีหายใจ โอเคครับ ก็ก่อนที่จะคุยกันว่าเราเป็นใครนะฮะ ก็อยากจะถามนิดนึงว่า ไม่รู้จอเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะตืดๆๆไม่ขึ้นสักครู่นะครับ ตัวค่อนข้างเล็กนิดนึง ถามว่ามีใครพอจะเห็นจุดผิดพลาดของโค้ดนี้บ้าง อาจจะถามคนแถวหน้าแล้วกัน คนแถวหลังจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มีใครเห็นไหมครับ เอาสักจุดหนึ่งก็ได้ ในนี้มีอยู่ประมาณ สี่ จุด จริงๆก็จริงๆก็จะเอา dark theme เหมือนเดิมนะ แต่มันไม่ได้ เห็นไหม มีตรงไหนที่ผิดไหมอ่าถูกต้องหนึ่งอันละ มีใครเห็นอีกไหมฮะสักอันหนึ่งก็ได้ เห็นไหมเอ่ย อะไรนะครับ math dot random อ่าถูกต้อง ถูกต้อง มีอีกอันหนึ่งจริง ๆ แล้วว่ามีสี่แต่ว่าผมเพิ่งเห็นว่าผมเขียนผิดอันหนึ่ง คือหมายถึงว่าแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันหนึ่ง มีอันหนึ่งที่ผิด อาจจะแบบ ถูกต้องอุ้ยเห็นหมดเลยเก่งมาก เก่งมาก ทุกคนเก่งมากเลยครับ ใช่ครับ คือนี่คือ error ที่จะเกิดขึ้นเมื่อตอนรันโปรแกรมแล้ว แปลว่าตอนเขียนมันจะไม่ขึ้น error ถูกต้องไหมครับ ในสมัยก่อนเวลาเราเขียน JavaScript อ่าตั้งแต่ math dot random หรือตัวไอตัวไอ get element by id ตอนแรกต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ ซึ่งของที่ถูกต้องคือเป็นพิมพ์เล็ก อันนี้คือปัญหาที่เราเกิดขึ้นเวลาเกิด TypeScript เอ้ยไม่ใช่ TypeScript JavaScript นะครับเอาล่ะก็เขาบอกว่าพอมันเกิดมี TypeScript เนี่ยมันอาจจะทำให้ลดการเกิดบั๊กได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เอาเป็นว่าข้ามเรื่องนี้ไปนะครับ เราเปิดด้วยเรื่องนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ได้มาที่งานของ Bkk.js นะครับอ่าสไลด์นี้คือนั่งทำนานมากเพราะนั่งใส่แอนิเมชันนะครับ ก็วันนี้เราจะหัวข้อกับ สิบ ปีของ TypeScript ทุกคนมีใครรู้ไหมฮะว่าครบ สิบ ปีแล้วนะ TypeScript ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เมื่อตอนที่เขาประกาศนะครับ มันเพิ่งครบ สิบ ปีไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาตุลาคมที่ผ่านมานะครับอ่ามันนานมาก ก็อยู่กับผมนะครับจ๊อบ Jirachai Chansivanon ครับ เป็นอดีตเด็กฝึกงานที่นี่ครับ เป็น full stack developer มาก่อนที่นี่นะครับ ตอนที่เป็น intern ก็อยู่ตั้งแต่สมัยที่ยังชื่อเก่าชื่อ Toast Social นะครับ ก็ปัจจุบันเป็น Wisesight แล้วนะครับ ส่วนปัจจุบันผมเป็น Digital Specialist อยู่ที่ Microsoft ครับ ก็ Digital Specialist ดูอะไรก็ดูทุกอย่างเกี่ยวกับ Cloud ในของ Azure Microsoft นะครับ ก็ทุกโซลูชันเราเรามาคุยกันได้ <laughs> วันนี้ขออนุญาตไม่ขายของ Microsoft Azure แล้วกันนะครับ แต่ว่ามีอะไรกลับมาคุยได้นะครับ ก็จริงๆพูดถึง TypeScript เนี่ยบางทีสีอาจจะผิดเนาะมันต้องเป็นสีประมาณนี้ หรือจริง ๆ แล้วงานนี้อาจจะชื่อ บี เค ที เอส แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราจริงๆ สุดท้ายแล้ว Basic Query มันก็คือ JavaScript ใช่ไหมครับ เอาล่ะ ผมอยากจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สองพันสิบสอง นะครับ ในยุคที่ทุกอย่างจุดเริ่มต้นของ TypeScript เกิดขึ้นนะครับ จริงๆ แล้ว TypeScript เนี่ยเกิดจากบุคคลท่านนี้ครับ ชื่อ Anders Hejlsberg นะครับเขาเป็นคนที่ผลิตตัวภาษา C Sharp กับ Delphi ขึ้นมา รวมถึงตัว TypeScript ด้วยนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยอาจจะขอถือโอกาสนะครับ ขอหาเขาสักนิดหนึ่ง เสียงไม่ดังอ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าจะเล่นมุก แต่ว่าเล่นแล้วแป๊กนะครับ แค่จะบอกว่าตอนแรก ตอนแรกจะมีคอคอไปหาเขาด้วยว่าเออวันนี้เรามาพูดเรื่องให้เขานะครับ เอาล่ะ ไม่เป็นไร เมื่อประมาณ หนึ่ง ตุลาคมที่ปี สองพันสิบสอง เนี่ย Microsoft ได้ release ตัว TypeScript ออกมาเป็นหน้าเว็บบล็อกแบบนี้นะครับ เขาได้ประกาศถึงว่า Microsoft เนี่ยอยากจะหาวิธีทำให้ TypeScript เอ่อ JavaScript เนี่ยมันสามารถ scale ได้คำว่า scale ได้หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันจะต้องรองรับการที่จะมีการขขยับขยายแอปพลิเคชัน หรือสามารถนำนำนำไป reuse ได้ เพราะปกติแล้ว JavaScript เนี่ยปกติมันจะ base เป็น prototype ถูกต้องไหมครับ จะทำยังไงให้มันมีความแข็งแรงมีความ robust มากขึ้นทำให้มันจะแอปอะไรก็สามารถหยิบไปใช้งานได้นะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของ TypeScript Microsoft ก็นั่งคิดครับว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราควรจะไป invest กับการทำภาษาใหม่อย่างพวก C Sharp แปลงมา JavaScript ไหม หรือว่าเราควรจะไป invest กับ CoffeeScript แต่สุดท้ายครับ มันกลับมาตกที่ว่า เออ งั้นเราทำไมเราไม่เอา JavaScript ที่ทุกคนเนี่ยเขียนกันอยู่แล้ว เป็นภาษาที่เรียกว่ารองรับทุกเบราว์เซอร์อยู่แล้ว มี community ที่ใหญ่อยู่แล้ว เราไปเสริมให้ JavaScript เนี่ยมันไปได้ไกลยิ่งขึ้นดีกว่าไหมนะครับ ดังนั้น TypeScript มันก็เลยเป็นเหมือน extension ตัวหนึ่งของ JavaScript ถูกต้องไหมครับ แปลว่าทุกคนที่เขียน JavaScript อยู่แล้วทุกวันนี้ก็สามารถเอาไปเขียนที่เป็น .ts ได้แล้วรันได้นะครับ เขาบอกว่าต้องการให้ตัว JavaScript เนี่ยมันมันเป็น type มันมีมันเรียกว่าไงดี มันมีการเพิ่มเรื่องของ type ขึ้นมา เพราะว่าเมื่อกี้เราก็เข้าใจแล้วว่าเวลาโค้ดที่เราไม่ได้มีการกำหนด type ใดๆครับ มันอาจจะเกิด error ขึ้นมาได้ที่เราอาจจะไม่รู้ นั่นคือจุด pain point หนึ่งที่ TypeScript เองก็เข้ามา address นะครับ แล้วเขาต้องการให้ TypeScript เนี่ยสามารถรันได้ทุกเบราว์เซอร์ ทุก host ทุก โอ เอส ไม่ว่าจะเป็น Mac อ่ะ Windows นะครับ Linux นะครับ หรืออุปกรณ์อื่นๆทุกเบราว์เซอร์นะครับ ดังนั้น JavaScript เนี่ยด้วยตัวมันเองณวันวันนั้นนะฮะ Node.js ก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็เลยสามารถจะไป cover ตรงนั้นได้ด้วยแอนเดอร์ก็บอกว่าจริงๆ วันที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยก็มีคนบอกว่า เฮ้ยแอนเดอร์ ถ้าเกิดคุณต้องการจะทำให้ TypeScript เนี่ยมันรันได้ทุกที่แปลว่าคุณก็ต้องมี compiler ของตัวเองด้วยนะ แต่ว่า พอมาถึงวันนี้ครับ เราได้ได้ค้นพบว่าจริง ๆ แล้วว่าการที่แปลงให้ TypeScript เนี่ยเป็น JavaScript ไปรันกับทุก ๆ ที่ แล้วพึ่งพา compiler ของ JavaScript ที่มันถูก develop มาเรื่อย ๆ ทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่ powerful มาก ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอะหลาย ๆ คนไม่ได้นึกถึงเลยว่า JavaScript มันจะสามารถรันได้ทุกอุปกรณ์ทุก ๆ ที่ใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่ TypeScript มาเกาะอยู่กับ JavaScript เนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่ powerful มาก ๆ นะครับ ถามว่า TypeScript เนี่ยวันที่เขาเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเขามีการกำหนดหรือ set goal กันไว้ยังไงนะครับ จริง ๆ TypeScript เนี่ยเขาถูก set goal มา สิบ ข้อด้วยกันนะครับ จริง ๆ ผมเข้าใจนะว่าการเอาคอนเทนต์เยอะ ๆ ใส่สไลด์มันไม่ค่อยดี แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็น สิบ สิบ ประการนี้ ซึ่ง สิบ ประการนี้สามารถไปเห็นได้บน GitHub ของ TypeScript นะครับ สิบ ประการของ TypeScript ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เขาโพสต์จนถึงวันนี้ไม่มีการปรับเปลี่ยนเลย แปลว่า TypeScript ยังยืนหยัดตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ จนถึงเวอร์ชัน สี่จุดเก้า อาร์ ซี ที่กำลังจะถูก release ออกมานี้นะครับเขาบอกว่าต้องการให้ TypeScript เนี่ยมีความที่เป็น statically นะครับ สามารถจะดูพวก error ต่างๆได้นะครับ จะต้อง provide mechanism ที่ดีให้กับตัวโค้ดนะครับ ไม่ impose runtime overhead เพิ่ม ก็คือหมายความว่าจะไม่ต้องติดตั้ง lib เพิ่มเติมลงไปในตัวโปรแกรม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย TypeScript มันจะถูก convert เป็น JavaScript ใช่ไหมครับ มันจะต้อง clean มันจะต้องอาไม่มีการแบบว่าไปปรับเปลี่ยน JavaScript มากมายนะครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่ไล่ทั้ง สิบ ข้อ แต่ overall คือ Microsoft ไม่ต้องการจะปรับเปลี่ยน JavaScript ที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็จะต้องลดการที่จะต้องให้คนเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่งที่บอกว่า Microsoft จะ avoid การที่จะเพิ่มพวก expression level syntax จะไม่เพิ่มตัวอุปกรณ์อักขระพิเศษจนเกินไป จนไม่เข้าใจง่ายนะครับ และที่สำคัญคือจะต้อง be cross platform development tool จริงๆ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย หลายๆ คนก็จะนึกถึง Microsoft ทุก Product ออกมาต้องรันได้แค่บน พี ซี บน Windows เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าณวันที่เขาผลิต TypeScript เนี่ยเขาเปลี่ยน mindset ละ มันจะต้องสามารถ be cross platform ได้นะครับ เอาเป็นว่า สิบ ข้อนี้เดี๋ยวไปหาอ่านเพิ่มเติมได้บนหน้า GitHub นะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ให้ นะครับ อ่ะเนี่ยครับมันจะเป็นหน้าเว็บ TypeScript Design Goal นะครับ แล้วมันก็จะมีด้วยนะว่าอะไรที่ไม่ใช่ goal ที่เขาเซตณวันนั้น ดังนั้นวิธีการ implement ตัว TypeScript บน JavaScript เนี่ย อันนี้คือโค้ด JavaScript เนาะ เวลา implement เนี่ย มันก็แค่เพิ่มการใส่ point มากำหนด เอ่อพูดง่ายๆเพิ่ม type เข้ามานะครับ แล้วก็กำหนด property ของ type ต่างๆ แล้วสามารถเข้าไปใส่เพิ่มเติมได้ โดยที่ syntax ของ TypeScript เนี่ย มันไม่ได้ถูกแตกต่างจาก JavaScript ปกติเลยนะครับ อ่า แล้วตัวมันเองเนี่ย มันยัง provide เรื่องของการเช็คพวก type ต่างๆ หรือ อ่าพวก property ที่มันไม่อยู่จริงได้นะครับ เออผมลืมถามเลย ในที่นี้มีใครที่ไม่ได้เขียน มีใครที่เขียน JavaScript บ้าง เอ่อ TypeScript บ้าง อยากเห็นมือหน่อย อ๋อเฮ้ยดีใจดีใจ ผมว่าฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมขายมาเนี่ยทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้ว
เขียนแต่ใช้ Any ครับ
เขียนใช่นี่ขอบคุณครับ <laughs> โอเค ดีดีดี <laughs> ไปไม่ถูกเลย โอเคก็ขออนุญาตกลับมาตรงนี้ ทีนี้พอมันสามารถที่จะเช็คได้ว่ามันมี property อะไรบ้างเนี่ย มันเลยทำให้ ไอ ดี อี ครับ สามารถดูได้ด้วยว่าเอ้ยจริงๆ ไอ้ variable ตัวเนี้ยมันมี property อะไรบ้างให้ขึ้นมา suggest นะครับ แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าจริงๆ JavaScript ทุกวันนี้ตัว Type เอ่อตัว ไอ ดี อี มันก็สามารถทำงานได้แล้ว แต่ว่าจริง ๆ แล้วในอดีตมันทำไม่ได้นะครับ TypeScript มันเป็นตัวหนึ่งที่ enable เรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ณวันแรกที่ TypeScript เปิดตัวออกมาครับ ก็มีท่านท่านหนึ่งครับ มีใครรู้จักบ้าง มิเกลเดอิคาซารู้จักบ้างเอ่ย ไม่รู้จัก เขาจริง ๆ ถ้าเกิดบอกเขาคือผู้ที่เอ่อเริ่มโปรเจกต์อย่าง Genome Mono Xamarin แล้วก็ Onyx นะครับ ซึ่ง สาม ตัวแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Cross Platform Library ของจริงนะครับ ซึ่งวันวันที่ตัว TypeScript ถูก release ออกมาเนี่ยมิเกลเขาก็เขียนบนบอร์ดบนบนบล็อกตัวเองนะครับ บอกว่านี่คือ first impression ที่เขามีกับ TypeScript อ่าอันนี้เป็นเวอร์ชันย่อแล้วนะครับ เขาบอกว่า TypeScript เนี่ยข้อดีที่เขาเห็นเนี่ย TypeScript มันเป็น superset ของ Java มัน easy มาก ๆ เลยที่จะย้ายจากคนที่ใช้ JavaScript อยู่แล้วมาใช้ TypeScript นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นคือ TypeScript เนี่ยเป็น Open Source นะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะช่วย developer ในการเช็คโค้ดก่อนที่มันจะถูก deploy ได้นะครับ แล้วมันสามารถที่จะทำเรื่องของพวก class เป็นแบบพวก first class citizen นะครับ นี่คือข้อสรุปของเขาละกันที่ที่มิเกลบอก แต่ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะมีข้อดีนะครับ ณวันวันนั้นนะฮะ มิเกลบอกว่ามันมีข้อด้อยข้อหนึ่งของ TypeScript นะครับ ก็คือ TypeScript ณวันนั้นน่ะมัน support แค่ Visual Studio Professional บน Windows เท่านั้น แต่เขาบอกว่า TypeScript มันต้องสามารถรันได้ทุกที่ปะมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยคนึงครับ เขาบอกว่าปกติเว็บที่เราใช้งานกันทุกวันนี้นะฮะ base ที่มันใช้งานนะครับ มันเป็น Unix ใช่ไหมครับ แล้วคนที่เป็นนักพัฒนาเว็บสำหรับ Unix เขาใช้อะไรกันฮะ ใช้ Windows หรือเปล่า ก็อาจจะใช่แต่ว่า majority จริง ๆ แล้วเขาใช้ Mac โอ เอส กับ Linux นะครับ นั่นคือเป็น key point หนึ่งณวันนั้นที่ release แรกของ TypeScript ออกมานะครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นครับ TypeScript Microsoft ก็เลยมองว่าเออการที่จะปรับเปลี่ยนให้อ่ามันสามารถจะใช้ได้ทุกทุกทุกโปรเจกต์ได้หรือว่าทุก ไอ ดี อี ได้เนี่ยเขาเลยสร้าง ไอ ดี อี ขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ ที่ชื่อ วี เอส Code ที่สามารถ support ตัว TypeScript ได้เต็มๆ อีกหนึ่งตัว แล้วก็รองรับภาษาอื่นๆด้วยนะครับ นั่นคือ approach ที่ Microsoft ทำในวันนั้นนะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับ Microsoft บอกว่าทุกวันนี้ที่ TypeScript มันโด่งดังได้เนี่ย Microsoft ต้องขอบคุณ Google นะครับที่ทำ Angular สอง ออกมา นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ TypeScript มันโด่งดังจริงๆนะครับ เราเรามาดูได้ว่ายอดการ Search นะครับของ Angular กับ TypeScript เนี่ยมันเติบโตพร้อมๆกัน มีใครเขียน Angular บ้างครับที่นี่หนึ่งคนสองคน เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย มันต้องมีเยอะกว่านี้สิ โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าเชื่อว่าทุกวันนี้นะครับ lib front end นอกจาก Angular เองเนี่ยก็รองรับ TypeScript ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วในช่วงที่ผ่านๆมานะครับ ก็ทำให้เห็นได้ว่า TypeScript เนี่ยมันเติบโตมากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นถ้าเกิดเวลาเราเช็คพวก top สิบ programming เนี่ยครับ เราจะเจอ TypeScript นะครับในบางสำนัก แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่ top ห้าเนี่ย ก็จะไปเจออยู่ใน top สิบ นั่นเองนะครับ ในอันนี้เขาเคลมมาประมาณนี้นะฮะ <laughs> อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก survey ต่างๆนะครับของ Stack Overflow ของคนที่ใช้ TypeScript ทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณอันดับ สาม นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Stack ต่างๆนะครับของคนที่ใช้ JavaScript Forever เขาจะใช้ TypeScript เป็นหลักด้วยนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าวันนี้หัวข้อเราชื่อว่า สิบ ปีของ TypeScript แปลว่าเราจะต้องไป walk through ในแต่ละฟีเจอร์ของแต่ละเวอร์ชันใช่ไหมฮะ แต่แน่นอนถ้าเกิดผมมา walk through เนี่ย สิบ ชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับ ดังนั้นก็อันนี้คือ release ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน ศูนย์จุดแปด จนถึง สี่จุดเก้า นะครับ สามารถไปย้อนดูได้บนไม่ว่าจะเว็บ Wikipedia หรือว่าเว็บของตัว Stack ของ TypeScript เองด้วยนะครับ มันจะมีหน้านี้อยู่นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าณวันนี้เวอร์ชันที่เราใช้งานอยู่ฟีเจอร์มันขาดหายเปลี่ยนไปยังไงนะครับ สามารถไปเช็คได้บนเว็บ TypeScript นะครับ แล้วก็บล็อกที่เกี่ยวกับของเวอร์ชันล่าสุดของ TypeScript นะครับที่ผมเรียนไปเมื่อกี้เวอร์ชัน สี่จุดเก้า อาร์ ซี เนี่ยก็กำลังจะถูก release ออกมาแล้วด้วยนะครับ คนที่เขียนบล็อกคนนี้คือ Daniel นะครับ Daniel เองก็เป็นคนหนึ่งที่ support content วันนี้ที่มาพูดด้วยนะครับต้องขอบคุณ Daniel มากนะครับ แล้วก็สำหรับคนใดนะครับที่ใช้ TypeScript หรือกำลังอยากจะไปใช้ TypeScript นะครับ เรามี Community บน Facebook นะครับ ชื่อ TypeScript Thailand อย่าลืมไปจอยกันนะครับ เผื่อจะมีข้อมูลที่อยากจะแลกเปลี่ยนกัน หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะออกอัปเดตมานะครับ ก็ก่อนอันนี้ก็มีงาน TypeScript Thailand Meetup ด้วยนะครับ ไม่แน่ได้ไปปะไม่ไม่ได้ไป <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะมีเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจบก่อนจากกันนะครับสำหรับคนใดนะครับที่เขียนเป็นเว็บเป็น static อยู่แล้วนะครับ แล้วต้องการหา host อย่างคล้ายๆ อารมณ์เหมือน Heroku นะครับ บน Azure เองแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า Azure Static Web App นะครับ ก็เอาไว้ host static แล้วแหละตามตามชื่อเลย แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยฟีเจอร์คือมันสามารถ connect กับ GitHub ได้ตรงๆ แล้วก็ provide พวก serverless function ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเริ่มใช้งานเนี่ย เรามีเป็นมังงะให้อ่านนะ วิธีการใช้งาน Azure Static Web App อันนี้เป็นมังงะที่ทาง Microsoft ญี่ปุ่นทำนะครับ แล้วก็ทางประเทศไทยก็เอามาแปล มังงะตัวนี้ไม่มี Public นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะอ่านต้องสแกนตอนนี้นะครับ เพราะว่ากลับไป search ใน Search Engine ไม่ว่าจะเป็น Bing Yahoo นะครับ <laughs> DuckDuckGo <laughs> Google นะครับ จะไม่เจอเพราะว่าอันนี้ยังเป็น private private อยู่นะครับ ก็ก็เริ่มเป็น first adopter กันได้นะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ เขาทำเป็นการ์ตูนน่าอ่านเลยนะครับ วิธีการคือจริงๆสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยใช้ static web app เนี่ย อันนี้เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ดีมาก เราจะได้เข้าใจว่า part ไหนที่เป็น part ของ static web app นะครับ แล้วมัน enhance ใช้งานกันยังไงนะครับอ่าถ้าเกิดใครยังไม่ถ่ายไปแชร์กันอ่าไปแบ่งๆกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยตื่นเต้นมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมจริงๆมีบล็อก สิบ ปีนะครับ ไป search อ่านได้นะครับ ครบ สิบห้า นาทีปะครบนะฮะ ตอนแรกก็จะลงเป็น สิบ นาที เห็นตอนหลังเอาออกไป ก็เลยคิดอยู่ว่า สิบห้า นาทีจะทำยังไงให้ครบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ